สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 18 นะครับ เดือน 11 ปี 24 นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ทองกันนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับทองวิ่งขึ้นไปเมื่อเช้านะครับ 3,000 กว่าจุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แนวรับแนวต้านนะครับ วันนี้จะมาว่าไงหนู พอดีอยู่กับแมวนะฮะนักเทรด มีเพื่อนเป็นแมวนะฮะ คือบางทีเราก็ มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็สบายใจดีนะครับ เข้าเรื่องเราเลยนะครับ <coughs> วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ บอกในเรื่องของตัวที่เป็น แนวรับแนวต้านนะครับ ที่ชัดเจนนะครับ เอาตรงที่เป็นแนวรับแนวต้านก่อนนะ วันนี้นะครับคู่ทองนะครับคู่ทอง นะครับ คู่ทองนะครับ แนวรับที่หนึ่งนะครับแนวรับที่หนึ่งนะ แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่2641นะครับดูที่2641 2641อยู่ประมาณไหน อยู่ตรงนี้นะฮะ2641นะ เดี๋ยวผมลบก่อน2641อะไรลูกอะไรอะไรครับอะไร ตัวนี้นะครับแนวรับนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะแนวรับ แนวรับ <laughs> โอ้ยลองทำไมเนาะไอชิโร่เอ้ย ว่าง่าย นี่ฮะตัวนี้แนวรับนะแนวรับที่สำคัญนะครับอยู่จุดนี้นะฮะ อยู่ระหว่างเส้นพี่โบนะครับขึ้นไปประมาณ300จุด400จุดได้นะครับ แล้วก็ไปตรง แนวรับที่2นะครับ2594นะครับ แนวรับที่2 2594เดี๋ยวผม2594เดี๋ยวผมไป คุยกับแมวแป๊บหนึ่ง พอดีเขาจะเข้าห้องน้ำนะฮะ แล้วก็มาแนวรับที่2นะครับแนวรับที่2แนวรับที่2เนาะ2598 2598ประมาณนี้นะครับ2598 2598นะแล้วก็ ไปดูที่แนวรับที่4นะครับ2545แนวรับที่4นะครับ2545 2545ประมาณนี้นะ ครับประมาณนี้2545จุดหนึ่งโอเคนะครับ ประมาณ2545แล้วไปดูที่ ว่าไงลูกเดี๋ยวพ่อคุยงานแป๊บหนึ่ง2485นะครับแนวรับที่4นะครับ2485ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ2485แล้วไปดูตรงที่เป็น แนว ไปดูที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับแนวต้านสำคัญ2710 2710นะครับ2710 2710ได้เปลี่ยนสีก่อน2710นะ ไปแนวต้าน ที่2นะครับก็คือ2792 เอ้ยเนี่ย นิดนึง โอเค แนวต้านที่2 2792 2792 2792นะครับ 2792 ตัวนี้นะฮะสิ่งตัวที่ผมวางไว้ตรงนี้นะตัวที่ผมวาง ก็คือจะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะ ตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นเส้นฟิโบที่ผมขีดไว้นะเขาจะไปตามพักของฟิโบนะครับ เขาจะไปตามพักของฟิโบเลยแล้วก็มันจะมีจุด breakout ที่สำคัญนะครับในเรื่องของ แต่ละ time frame นะครับ อันนี้เป็น time frame ที่ใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมไปดูตรง H4 ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหม H4 นะครับ เห็นไหมฮะฟิโบกลางบนเลย นะครับนี่คือราคาของเขานะ นี่คือราคาของเขาที่จะไปพักนะครับ อันนี้เป็นราคาเดิมที่ผมเคยทำไว้ขึ้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมลบทิ้งกัน โอเคนะครับ อันนี้คือราคาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นแนวรับนะครับจะมีอยู่ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับ แล้วก็ แนวต้านนะครับมีอยู่ 2 จุดใหญ่ๆนะ ถ้าทะลุ 2792 นะครับนู่นแหละฮะยาวเลย ก็คือมี80ขึ้นไปฮะ มี2800ขึ้นไป นี่คือในส่วนของทองอาทิตย์นี้แล้วครับ อาทิตย์ผมพูดนะฮะคือเราวิเคราะห์เป็นอาทิตย์เลยนะครับเราวิเคราะห์เป็นอาทิตย์เลยซึ่ง หมายความว่าทุกท่านที่เข้ามาเทรดนะครับทุกท่านที่เข้ามาเทรดนะฮะ ทุกท่านที่เข้ามาเทรดเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่เงินเนาะ โอเค เป็นคู่เงิน ปึ๊บ ขออนุญาตหน่อย ขออนุญาตดึงตัวนี้ขึ้นไปนิดนึงครับ โอเค อยากให้ท่านเห็นนะครับว่าทำไมผมดึงไปแบบนี้ เห็นตัว histogram ตรงนี้ไหมครับตัวนี้อยู่เหนือเส้นนะครับอยู่เหนือเส้น zero zone นะครับก็คือเส้น00ตัวนี้จะทำงานคล้ายๆMACD นะครับทำงานคล้ายกันเลย นะครับทำงานคล้ายกันนะครับ อันนี้ Amazing นะครับชื่อของเขา Amazing Always นะครับ ฮัลโหล ไหนชื่อเขานี่ไง Amazing Oscillator นะครับ ชื่อของเขาคือ Amazing Oscillator นะครับ ตัวเนี้ยมันจะบอกสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงนะครับ กรณีที่เขาจะบอกเนี่ยเขาจะบอกเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ อันนี้คือคล้ายๆ divergence หรือ convergence นะครับ คล้ายกันเลย นะครับ คือการเทขายค่อนข้างเยอะนะครับ โอกาสที่จะเทที่จะขึ้นไปเนี่ยก็มีไหมมีฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ตรงเนี้ยทะลุเส้น zero zone ก่อนนะครับ เส้น00นะครับ เส้น00ก่อนก็คือเส้นนี้นะจะเป็นเส้น00นะจะมีเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่คือในส่วนของตัวที่เป็น โปรแกรมนะครับ Trading View นะครับ ที่ผมใช้เป็นตัวประกบครับในส่วนของรายละเอียดนะครับ รายละเอียดคู่นี้เห็นไหมฮะเนี่ยเริ่มบวกแล้วนะครับ เริ่มลงมาอันนี้เป็น order sell นะครับ order sell นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเก็บนะฮะตัวนี้รอเก็บ นี่คือในส่วนของการเทรดเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูตรง โอเคนะครับ อันนี้คือวิเคราะห์เป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูว่าการเทรดของเราเนี่ยครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มค้ำกันอยู่ ก็คือใช้ทั้งหมดประมาณ 2 แพลตฟอร์มนะครับ ไม่ใช่เทรดแพลตฟอร์มเดียวนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย มีความมั่นใจและออกออเดอร์ได้แบบมั่นใจเลยนะครับ คือความผิดพลาดก็จะน้อยลง เพราะว่ากรณีสมมุติมาดูที่ราคานะครับ มาดูราคาตรงนี้มันจะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีแนวรับแนวต้านที่สำคัญเห็นไหมฮะ ตัวที่ผมขีดให้ก็คือตัวที่เป็นช่วงที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวในส่วนของ ข้อมูลนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆนะครับ เพราะว่ากรณีที่ผมเทรดนะฮะ ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจในเรื่องของการเทรดนะครับ คือสามารถที่จะลอกเลียนแบบและทำตามได้ และที่สำคัญต้องเห็นผลชัดเจนครับในการเทรดนะครับ indicator ที่ผมใช้นะครับ ถ้าทุกท่านรอเย็นพอรอได้ครับ ได้กำไรทุกท่านครับ ผมบอกเลยนะครับ สัญญาณนี้แม่นมาก โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ